ก็มีปัญหาเรื่องของการหย่อนคล้อยหย่อนมากเลยค่ะหางคิ้วมันตก
ครับ ครับนะ
เริ่มมาแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอคุณหมอมาร่วงโรยไปตามกาลเวลา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับหมอ Rassapoom นะครับก็อยู่ที่รัศภูมิ Medical Center หรือว่ารัศภูมิคลินิกสาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ก็อยู่กับพี่อุ๋ยมณีรัตน์นั่นเองนะครับ
ก็มีปัญหาเรื่องของการหย่อนคล้อยอะค่ะ
วันนี้เราก็จะทำ Ulthera ให้กับพี่อุ๋ยนั่นเองนะฮะซึ่งพี่อุ๋ยกังวลก็คือช่วงแก้มที่มีความหย่อนคล้อยลงนะครับ
ตรงตรงใช่ค่ะหย่อนมากเลยค่ะ
ไม่ว่าตรงช่วงนี้กับช่วงนี้เราเดี๋ยวเราทำ
ค่ะ
Ulthera นี่คือหลักการคือมันจะยิงไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนนะฮะคนไข้ที่ทำเขาจะรู้สึกว่าเหมือนกับโดนเย็บหน้าขึ้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีปัญหาอีกอันตรงหางคิ้วมันตก
ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าทาง Ulthera นี่มันสามารถแก้ปัญหาได้ไหมคะคุณหมอคะ
ช่วยได้ครับเพราะมันจะสร้างคอลลาเจนก็ทำให้ตรงนี้ยกขึ้นได้เหมือนกัน
ค่ะอ่าดีนะคะ
นะครับ
จะได้ไม่ต้องแบบไปผ่าตรงนี้ เพราะหลายๆคนเขาก็อีกทางเลือกหนึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน
ครับ ใช่ฮะใช่ครับ
แต่ตัวตัวพี่ชอบแบบ
ครับ
แล้วก็มั่นใจในฝีมือหมอหนุ่มนะคะ
งั้นก็เดี๋ยวเราทำ Ulthera กันในวันนี้นะครับ หลังจากยิง Ulthera นะครับให้กับพี่อุ๋ยนะครับ ในหน้าฝั่งนี้คือฝั่งขวานะครับ เทียบกับฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ทำจะเห็นว่าฝั่งนี้แก้มยกกระชับขึ้น ลองสังเกตนะฮะ ตรงร่องแก้มร่องมุมปากดีขึ้นเลยเทียบกับฝั่งนี้ ตาคิ้วเปิดยกขึ้น เทียบกับฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ทำครับ ยิง Ulthera นะครับให้กับพี่อุ๋ยทั้งสองข้างเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเดิมข้างนั้นยกขึ้นตอนนี้ยกขึ้นมาตามมาแล้วฮะ เปิดตากว้างขึ้นเห็นไหมแก้มดูยกขึ้นเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเราลดเรื่องเหนียงด้วยครับ เหนียงจะดูน้อยลงด้วยครับ